สวัสดีครับ วันนี้เจอกันในช่องปาหลี่พากินพาเที่ยวครับ เราก็ห่างหายกันไปนานนะครับ การทำกับข้าวนะครับ วันนี้ก็เมนูที่นำเสนอครับ ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ นี่นะครับ ปลาไหล 1 กิโลนะครับ ก่อนอื่นก็ผ่าท้องทำความสะอาดก่อนนะครับ ใช้ใบ ภาคใต้เรียกว่าใบเดือยป้องนะครับ ขูดรูดเพื่อเอาเมือกออกก่อนนะครับ ก็ออกมาอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ดูวัตถุดิบก่อนนะครับ มีตะไคร้นะครับ มีใบมะกรูด พริกไทยดำนะครับ ข่า แล้วก็ใบยี่หร่านะครับ ขมิ้น หัวหอมนะครับ พริกแห้ง แล้วก็พริกสดนะครับ กระเทียมนะครับ เดี๋ยวเรามาหั่นปลากันก่อนนะครับ ครับ เครื่องเราก็ตำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกงกันเลยนะครับ นี่ปลาก็หั่นเป็นแว่นแบบนี้นะครับ ชิ้นไม่ต้องใหญ่เยอะนะครับ แว่นประมาณนี้นะครับ ก็มีเครื่องปรุงก็มีผงชูรส เกลือ รสดีนะครับ น้ำตาลนะครับ มีข่า ข่าหั่นแว่นครับ หั่นซอยก็ได้หรือว่า ครับ เนี่ยอุปกรณ์เตรียมพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกงกันเลยนะครับ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะครับ ให้กระทะร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะคั่วเครื่องก่อนนะครับ เนี่ยเครื่องที่เราได้ตำเสร็จแล้วนะครับ อยู่ประมาณหน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกงกันเลยนะครับ เครื่องใส่ไปก่อนนะครับ เครื่องตำเองนะครับ ครับ เครื่องให้พอหอมๆ นะครับ รอเครื่องสุกนะครับ หลังจากนั้นก็พอเครื่องสุกแล้วก็ปลาไหลใส่ไปเลยนะครับ นี่ครับ คั่วก่อนนะครับ คั่วปลาไหลเข้าเครื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ คั่วไปเรื่อยๆ นะครับ รอปลาไหลสุกตรงนี้นะครับ แล้วก็เราจะเติมน้ำนะครับ นี่ครับ รอปลาไหลเดือดนะครับ น้ำเปล่านะครับ ที่เราใช้นะครับ มาล้างครกทางนี้นะครับ ครก ล้างเครื่องนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เทลงไปเลยนะครับ น้ำล้างครกนะครับ จับเทไปนี่เลยครับ ประมาณนี้นะครับ ตั้งนะครับ ตั้งให้ปลาไหลสุก มันให้น้ำแห้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องปรุงแล้วก็ใส่ผักไปนะครับ จังหวะนี้เรารอแป๊บนึงนะครับ รอให้แห้งตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้ใส่ผักไปนะครับ ตอนนี้ก็เราได้ใส่ข่าไปแล้วนะครับ ก็น้ำแห้งพอประมาณนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักไปนะครับ ก่อนอื่นก็ใส่เครื่องปรุงก่อนนะครับ นี่ครับเครื่องปรุง เตรียมไว้เลยครับเครื่องปรุง เดี๋ยวเทไปเลยนะครับ ใส่หมดเลยครับ อย่างนี้นะครับ นี่เครื่องปรุง เก้าเครื่องนี้นะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ แกงปลาไหลของเรานะครับ ผัดเผ็ดปลาไหล ต้องแกงให้เผ็ดนะครับ ถ้าแกงไม่เผ็ดคาวนะครับปลาไหล เดี๋ยวเรามาใส่ใบมะกรูดนะครับ ลงไปเลยนะครับ ใส่ใบมะกรูด ใส่ใบยี่หร่านะครับ นี่ครับ ใส่ใบยี่หร่า ใส่ไปทางนี้เลย หลังจากนั้นก็คนนิดหน่อยนะครับ ตั้งให้พอใบยี่หร่าเหี่ยวนะครับ ก็ปิดเตาได้เลยนะครับ สุกแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตักใส่จานครับ เดี๋ยวเรามากินมาชิมดูนะครับ ว่าอร่อยไหมนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะครับ แกงปลาไหลครับ แกงผัดเผ็ดปลาไหล นานๆ ได้กินสักทีนะครับ เดี๋ยวเรามากินกันดูนะครับ เดี๋ยวพี่หลี่จะชิมเลยนะครับ ว่าเผ็ดไหม หรอยไหม ชิมดูนะครับ เผ็ดจังหูครับ ต้องแกงให้เผ็ดนะครับ ปลาไหล ถ้าแกงไม่เผ็ด คาวนะครับ พี่หลี่บอกก่อน นี่ครับพริกไทย นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับ หรอยจังหู กินกับข้าวสวยร้อนๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกในวันข้างหน้านะครับ กับเมนูอะไรบอกไม่ได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ